ป้าก็จะถักดอกสำหรับทำกระเป๋านะคะสำหรับดอกสี่เหลี่ยมเนี่ยสามารถทำเป็นเสื้อได้นะคะถ้าใครจะทำเสื้อก็ใช้ไหมที่นุ่มๆเส้นเดียวหรือยังไงก็ได้นะคะแล้วแต่ต้องการเลยแต่ของป้าจะเป็นไหมเศษนะของป้าจะทำกับกระเป๋าก็จะเป็นไหมหนาหน่อยนะคะป้าใช้เข็มเบอร์สี่ทับศูนย์แล้วก็เบอร์ห้าทับศูนย์นะคะใช้ได้ทั้งสองเบอร์ค่ะ ก็ถักโซ่ขึ้นไปห้าค่ะ เราจะทำอะไรเราก็ใช้เข็มที่เหมาะกับใช้ไหมแล้วก็ใช้เข็มที่เหมาะกับงานของเรานะคะดึงรอหอนะคะแทงที่โซ่แรกขึ้นโซ่ห้าแทงที่โซ่แรกดึงรอหอขึ้นมาแล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทำ F ลงไปในวงกลม สิบหก F ค่ะนับโซ่สามเป็นหนึ่งด้วยนะคะ เนี่ย นับโซ่สามเป็นหนึ่งหลักด้วยหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ครบแล้วนะคะแทง หลักที่ หัวของหลักนี้นะคะหลักที่สองอันนี้โซ่สามแทงหลักที่สี่เป็นหัวของหลักที่สองนะคะแทงแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลย ตัดไหมค่ะ เสร็จหนึ่งสี เอาไหมไปไว้ข้างหลัง ก็จะได้เป็นกลมๆแบบนี้แล้วนะคะคราวนี้ขึ้นแถวที่สองค่ะ แถวที่สองป้าก็จะ เปลี่ยนสีนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเลยเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะปลายไหมอันนี้เอา เก็บไปด้วยเลย ก็ขึ้นมา แทงลงไปหลักไหนก็ได้ค่ะขึ้นมาเกี่ยวไหมขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ทำ F ทำโซ่ โซ่สามแล้วก็ทำ F แบบ ถอดออกแค่สองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอดอีกสองห่วงแบบนี้แล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มเสร็จลงไป ดึงขึ้นมาแล้วก็ถอดออกสองห่วงแล้วก็พันอีกทีหนึ่ง ลงไปแล้วก็ถอดออกอีกสองห่วง แล้วก็ดึงถอดออกหมดนะคะแล้วก็คั่นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มเสร็จ ลงหลักถัดไปเลยนะคะลงทุกหลักนะทั้งหมดสิบหกหลักเนี่ยลงทุกหลักเลย ลงไปถอดออกสองห่วงพันหัวเข็มแล้วลงไปที่เดิมนะคะถอดออกอีกสองห่วง แล้วก็ดึงลอดหมดเลยแล้วก็โซ่หนึ่งทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะพอรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้มาแบบนี้แล้วเราก็จะขึ้นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามตรงนี้นะทีนี้เป็นสีเข้มจะมองยากหน่อยป้าจะใช้สีอ่อนถักนะคะจะได้เห็นชัดๆ พอขึ้นแถวที่สามตอนนี้ทรงมันยังเป็นวงกลมอยู่นะคะแถวที่สามก็ยังจะเป็นวงกลมอยู่นะคะแถวที่สี่เราถึงจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมนะพอแถวที่สามเนี่ยเราจะไม่ลงบนหัวหลักแล้วนะคะลงไปที่ช่องเลยนะคะระหว่างหลักลงไปที่ช่องเลยนี่เริ่มต้นจากช่องนี้เลยนะคะขึ้นต้น ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ โซ่สามพันหัวเข็มแล้วก็ลงไป หลักเดิมนะคะ ถอดออกสองห่วงพันหัวเข็มแล้วก็ลงไปหลักเดิมค่ะ ถอดออกสองห่วง แล้วก็มีสามห่วงถอดออกหมดเลยนะคะแล้วก็โซ่สองขั้นไว้ โซ่จะเพิ่มมาหนึ่งนะคะตอนแถวเมื่อกี้โซ่หนึ่งรอบนี้โซ่สองนะแล้วก็หลักก็เพิ่มมาหนึ่งนะคะ แถวเมื่อกี้นี้หลักสองหลักคราวนี้เป็นสามหลักนะคะพันหัวเข็มเสร็จก็ลงไปที่ช่อง ถอดออกสองห่วงแล้วก็พันหลักที่สองถอดออกสองห่วงแล้วก็พันหัวเข็มอีกทีลงหลักที่สาม แล้วก็ถอดออกสองห่วงเสร็จแล้วก็ดึงออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็โซ่สอง ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ อีกหลักนึงนะคะ ลงไปในช่องเนี่ย พันหัวเข็มเสร็จลงไปในช่อง เกี่ยวไหมขึ้นมาถอดออกสองห่วงพันอีกทีนึงลงไปหลักที่สองถอดออกสองห่วง ลงไปอีกทีหลักที่สามถอดออกอีกสองห่วงแล้วถอดออกทั้งหมดเลยแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ